อยู่กับเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับ ก็อัปเดตนะครับการจัดส่งสินค้านะครับ ทั้งหมดก็ 1 2 3 4 5 6 7 ท่านนะครับ อีกท่านหนึ่งรอ confirm นะครับในส่วนของการจัดส่งนะครับ ก็ทั้งหมดนะครับ ถ้ารวมอีกท่านหนึ่งก็ 8 ท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าแต่ละตัวนะครับคราดติดรถไถแต่ละตัวไปที่จังหวัดไหนบ้างนะครับ ก็สามารถชำระเงินปลายทางได้ทั้งหมดนะครับ ก็วันนี้วันที่ 2 นะครับธันวาคม 2566 นะครับ ก็นี่ครับล็อตนี้นะครับลูกค้าสั่งจองมาประมาณ 1 อาทิตย์แล้วนะครับ ก็ผมส่วนมากจะได้ถ่ายเฉพาะเป็นคลิปสั้นนะครับ รายละเอียดมันจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะมาลงรายละเอียดนะครับ ค่อนข้างที่จะ ให้ลูกค้านะครับเข้าใจว่าเอ๊ะการสั่งซื้อนะครับ เราจะทำยังไงบ้างนะครับ เวลาสั่งสินค้ากับผมนะครับ เราต้องโอนมัดจำไหมนะครับ แล้วก็ การที่จะจ่ายเงินนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับว่าแต่ละตัวนะครับไปที่จังหวัดไหนบ้างนะครับ ตัวนี้ขนส่งนะครับจะมี 2 เจ้านะครับที่รับกับเรานะครับ ขนส่งธนามัยนะครับ เป็นขนส่งด่วนภาคอีสานนะครับ ส่งวันนี้พรุ่งนี้ได้รับสินค้านะครับ แต่ว่าวันนี้จะเป็นวันเสาร์เนาะแล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุดของขนส่งนะครับ สินค้ามันก็จะไปอยู่ที่ตัวเมืองนะครับ ลูกค้าอยู่ก่อนนะครับ แล้วก็พนักงานเขาก็จะส่งให้เป็นวันจันทร์วันทำงานปกติของขนส่งธนามัยนะครับ ในส่วนขนส่งของปนนะครับไปรษณีย์ไทยนะครับ สามารถจะส่งได้นะครับไม่มีวันหยุดนะครับไปรษณีย์ไทยไม่มีวันหยุดก็สามารถที่จะส่งได้ตลอดนะครับ แล้วก็หลังจากที่ผมส่งให้วันนี้ก็ประมาณ 4 วันนะครับ สินค้าก็จะถึงปลายทางนะครับ ก็แดดค่อนข้างแรงเนาะเดี๋ยวไปดูนะครับว่าไปที่ไหนบ้างตัวนี้นะครับเป็น ยันมา39 แรงนะครับ ไปที่นะครับบ้านเมืองศรีไครนะครับ ผมอ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ตำบลเมืองศรีไครนะครับอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็เป็นยันมา39 แรงนะครับ ตัวนี้ก็ชำระเงินปลายทางได้เลยนะครับ ยันมาปกติจะเป็นตัวสีแดงนะครับ นี่สียันมานะครับ ตัวนี้เป็นสียันมานะครับนี่ตัวนี้สียันมานะครับ ตัวนู้นก็เป็นสียันมานะครับ แต่ว่าลูกค้านะครับ สั่งพิเศษนะครับ ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวเปื้อนช่างเนาะใช้ไปเดี๋ยวเปื้อน แกก็เลยสั่งเป็นสีดำนะครับนี่เป็นสีดำตัวยันมา39 แรงใบผาน 22 นิ้วนะครับ ใบผาน 22 นิ้ว สเปคโครงผานนะครับ เราก็ต้องทำให้ตรงรุ่นนะครับ ในส่วนตัวนี้ 39 แรงนะครับ ตัวนี้เป็นL50 นะครับนี่ครับดูความแตกต่างนะครับนี่เราผลิตเป็นโครงผานใครโครงผานมันไม่สามารถที่จะติดตั้งกันได้นะครับ ติดตั้งได้แต่ว่าการใช้งานมันจะได้ผลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เราก็เลยเลือกที่จะผลิตเป็นรุ่นใครรุ่นมันเลย แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับ ระดับขาไม่เหมือนกัน ความกว้างความสูงไม่เหมือนกันนะครับ ลูกค้าก็ที่สั่งซื้อไปนะครับ ส่วนมากผมจะค่อนข้างที่จะสอบถามรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ ใครที่จะสั่งซื้อก็ให้ดูโครงผานด้วยว่าเป็นของอะไรนะครับ ใบกี่นิ้วนะครับ แล้วก็ เป็นรถรุ่นอะไรนะครับ ส่วนมากผมจะถามประมาณนี้แหละนะเพราะว่าจะให้ลูกค้ามั่นใจว่าผมก็มั่นใจด้วยแหละว่าสั่งซื้อไปแล้วก็จะติดตั้งได้ถ้า add ไลน์ได้ก็ดีนะครับ ส่งรูปให้ผมดูได้ก็ดีนะครับ ตัวนี้ไปที่ จังหวัดอุบลราชธานีเนาะหนึ่งท่านนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นคูโบต้า L5018 นะครับ ตัวนี้นะครับไปที่ ค่ายสมเด็จพระบรมไตรโลก นะครับ ก็อยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ผมอ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า <laughs> ชื่อค่อนข้างยาวเลยนะครับ ก็ไปที่ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ L5018 นะครับ ตัวนี้ก็สามารถชำระเงินปลายทางได้เลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องโอนเงินมาก่อนนะครับ สินค้าถึงปลายทางแล้วค่อยจ่ายตังค์นะครับ เห็นของแล้วค่อยจ่ายตังค์นะครับ สั่งซื้อกับผมปลอดภัยแน่นอน 100%นะครับ ตัวนี้คูโบต้า L5018 นะครับ ท่านที่2นะครับ ในส่วนท่านที่3นะครับ ตัวนี้ก็เป็นขนส่งไปรษณีย์ไทยนะครับ ไปที่ อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคูโบต้า L3608 นะครับ ก็สามารถชำระเงินปลายทางได้เลยนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านที่4นะครับ ท่านที่ 4 ไปที่อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วนะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้า L4708 นะครับ ก็จ่าสิบเอกเฉลิมชัยนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้วางใจนะครับ ก็ลูกค้าก็ add ไลน์มา ถ่ายรูปโครงผานมาให้ผมดูแล้วแหละนะครับ ก็จัดให้ตรงรุ่นเลยนะครับ ตัวนี้ก็ชำระเงินปลายทางได้นะครับ ขนส่งไปรษณีย์ไทย แล้วก็ตัวนี้ก็ขนส่งไปรษณีย์ไทยเหมือนกันนะครับ เป็นคูโบต้า L40 นะครับ18นะครับ ไปที่ อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับ ตัวนี้ก็สามารถชำระเงินปลายทางได้นะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ แล้วก็อีก 2 ท่านนะครับ ตัวนี้เป็นขนส่งด่วนภาคอีสานเนาะ ก็ตัวนี้เป็นยันมา357 57 แรงนะครับ ตัวนี้ใบผาน 24 นิ้วนะครับ ตัวนี้ใบผาน 24 นิ้ว ตัวนี้ใบผาน 22 นิ้ว เดี๋ยวดูความต่างครับนี่ ดูความต่างนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละรุ่นนะครับ เวลาเราจะออกแบบในส่วนของค่าเนี่ยเราก็ต้องดูในส่วนของโครงผานด้วยใบผานด้วยนะครับ ความสูงความกว้างทุกอย่างมีผลหมดนะครับ ตัวนี้ไปที่ อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับ เป็นยันมา39 แรงนะครับ ก็ใบผาน 22 นิ้วนะครับ ตัวนี้ใบผาน 22 นิ้วนะครับ ตัวนี้ไปที่ อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็สามารถที่จะเก็บเงินปลายทางได้ทั้งหมดนะครับ ในส่วนสต็อกก็มีฟอร์ดนะครับ 50 แรงโครงผานอิสระ 40 แรงนะครับ แล้วก็ตัวคูโบต้าโครงผานเหมือน CMT นะครับ ก็มีพร้อมจัดส่งนะครับ M6240 MU57 ส่วนตัวนี้นะครับ เราจะไปส่งที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อเช้าลูกค้าโทรตามผมแล้วนะครับ ตัวนี้ส่งวันที่ 5 นะครับ ผมยังไม่ลืมนะครับ เพราะว่าทุกตัวที่ลูกค้าสั่งซื้อมาอยู่ในส่วนของ คิวจัดส่งสินค้าทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวฟอร์ดไคเฮงหลีฟอร์ดขา CMT นะครับ ก็มีพร้อมส่งนะครับ พี่น้องท่านใดอยากจะได้ก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมจะส่งสินค้าให้วันนี้นะครับแล้วก็การผลิตงานขึ้นงานผลิตงานนะครับลูกค้าไม่ต้อง โอนมัดจำมานะครับก็ต่างคนก็ต่างที่จะ เดี๋ยวนี้ การขายของนะครับ ไม่ค่อยที่จะเหมือนเดิมนะครับเนาะลูกค้าหลายท่านก็โดนโกงโดนอะไรนะครับผมก็เข้าใจนะครับในส่วนการขายของผมเนี่ยก็คือผมจะไม่ให้ลูกค้ามัดจำเลยนะครับผมจะขอแค่ชื่อที่อยู่นะครับลูกค้าก็จะไม่ต้องรับความเสี่ยงนะครับ ไม่ต้องรับความเสี่ยงตรงที่ว่าโอนตังมาแล้วจะได้ของไหมนะครับเดี๋ยวจะโอนตังมาแล้วจะหายไหมนะครับค่อนข้างที่จะโดนกันเยอะนะครับผมก็เข้าใจนะครับตัวนี้ผมก็ให้ลูกค้าแจ้งชื่อที่อยู่มานะครับแล้วก็ผมก็จะผลิตงานให้นี่ครับตามรอบที่ผมผลิตนี่แหละเนาะพอถึงวันจัดส่งผมก็จะโทรแจ้งก่อนว่าผมจัดส่งแล้วนะอีกประมาณ4วันสินค้าก็จะถึงปลายทางนะครับถ้าสินค้าถึงปลายทางแล้วพนักงานเขาก็จะโทรหาให้ลูกค้าเข้าไปรับสินค้าเองนะครับตัวนี้ถ้าเป็นขนส่งปน.ไปรษณีย์ไทยนะครับลูกค้าต้องไปรับเองที่ไปรษณีย์ไทยนะครับเพราะว่าเป็นสินค้าชิ้นใหญ่เนาะแล้วก็เห็นของแล้วค่อยจ่ายตังค์นะครับผมไม่ต้องจ่ายตังค์ผมก่อนเด้อไม่ต้องจ่ายตังค์ก่อนใครที่โทรหาลูกค้าแล้วบอกว่าเอ๊ะคาดไปถึงแล้วนะครับให้โอนตังมาก่อนเลยอะไรประมาณนี้ไม่ต้องโอนเลยนะครับต้องเห็นของก่อนเท่านั้นนะครับถึงจะ จ่ายตังค์นะครับก็ปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับก็ที่ผมส่งมาไม่มีปัญหาเลยนะครับในเรื่องของการที่จะ ติดตามสินค้านะครับก็ผมสามารถที่จะติดตามให้ได้ทุกท่านนะครับถ้าเป็นขนส่งด่วนภาคอีสานก็ไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่เพราะว่าส่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ถึงแล้วนะครับยกเว้นติดวันอาทิตย์นะครับใครสนใจก็สามารถที่จะสั่งผลิตได้นะครับตอนนี้ยังมีเวลาที่จะสั่งผลิตนะครับก็ให้รีบๆนะครับเพราะว่าถ้าถึงตอนที่เขาลงนาลงอะไรแล้วนะครับสินค้ามันจะไม่ได้ผลิตตามเป้าแบบนี้นะครับเนาะมันจะเร่งงานทุกวันเลยแล้วก็คิวมันก็จะต่อกันนะครับใครที่มีเวลามีกำลังตอนนี้ก็อยากจะให้ลูกค้านะครับวางแผนการใช้นะครับก็ตัวนี้ก็ติดได้ทุกรุ่นนะครับผลิตได้ทุกรุ่นนะครับสนใจก็โทรสอบถามผมได้นะครับเบอร์โทร 0887478136 นะครับโรงงานอยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับก็ใครที่จะดูการใช้งานก็เข้าไปดูในวิดีโอนะครับกดคำว่าวิดีโอมันก็จะขึ้นการใช้งานการติดตั้งก็ง่ายๆเลยนะครับขันน็อตล็อก4ตัวนะครับติดปัญหาตรงไหนก็ทักหาไลน์หาผมได้ตลอดหรือจะเป็นเบอร์โทรผมนะครับโทรมาได้ตลอดเลยนะครับตอนดึกๆนะครับ4 ทุ่ม 5 ทุ่มผมก็รับโทรศัพท์ให้นะครับถ้าผมตื่นนะ ไม่ตื่นตอนเช้าผมก็โทรกลับแน่นอนนะครับผมไม่ทิ้งลูกค้าทุกท่านนะครับใครที่โทรหาผมไม่ติดยังไงผมก็โทรหากลับคืนนะครับบางท่านก็ จะบันทึกเบอร์นะครับจะบันทึกเบอร์ผมแต่ว่าก็ยิงมานะครับเหมือนกดโทรออกเพื่อจะให้เบอร์มันบันทึกนะครับบางทีผมก็ไม่รู้ผมก็โทรกลับนะครับก็ประมาณนี้เนาะใครสนใจก็โทรสอบถามผมได้เบอร์โทร 0887478136 สามารถเก็บเงินปลายทางได้ทั่วประเทศไทยครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ